ปุริมริสังราชาตตระโทวสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสติโสวุตตาปิตัสสะภาโวจมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสถิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิโรปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรันติสังราชาโกเอโรตัปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธมานามหปลาอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ตุริมาริสังทตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเอโรตรังดิสัง จัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโลริสาทัตทัลลมานาทังสุ สักขีกาเมจโรเปคิริสิขรตติจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรวนะขหเนเคหวัทุมหิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา